แล้วแกเรดเบลของทางบานาบี้ลูกกูยังไม่ยิงครับไม่ยิงแล้ววนกลับมาเสา ลูกนี้ สำหรับคนที่ตั้งใจครับใน การลงแข่งทั้งสามวีคแต่ว่าไปไม่ถึงฝันครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับสี่ สอง สอง สองครับของทางนัตสุครับนัตสึครับจะเจอกับทาง บานาบี้ครับสี่ สอง สาม หนึ่งครับ วันนี้ถือว่ามาไกลครับแล้วชนะเต็งหนึ่งอย่างโนดิเกสไปด้วยครับ แต่บานาบี้ยังไปแก้มาได้ครับ โอ้ถือว่าจังหวะเร็วทั้งคู่ครับคู่นี้ โอ้และช่องนี้มาอย่างสวยโอ้โห นกตายครับ ตายไปหลายตัวเลยจังหวะนี้ครับแล้วแกเรตเบลดึงกลับมา ไหลมาบานาบี้ยังไงครับแปดสิบแปดนาทีแล้วช่องกลางบานาบี้ เข้าชิงครับบานาบี้ครับ โอ้โหยัดมาจังหวะนี้แล้วเอี้ยวซ้ายโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมก็ไม่เหลือครับเอาชนะแล้วก็เข้าชิงชนะเลิศไปครับไปเจอผู้ชนะคู่ระหว่างกฤษดากับโซนิกครับ มาแล้วครับ ต้องมาดูส่งกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่งครับของทาง บานาบี้ครับเจอสี่ สาม สามนะก็บอกโอ้โหเมื่อกี้เขา กลับมา ได้เฉยเลยครับเดวาน อ่ะเดี๋ยวมาดูครับจากซ้ายไปขวาครับบานาบี้ พ่อชอบกฤษดาเพี้ยนติดตัว นักบอลทีมชาติไทยเลยตั้งชื่อเดวานและกฤษดาเกี่ยวปะ แล้วก็ตีครับพอไม่ได้ปุ๊บโดนเลยครับบานาบี้ โอ้โหซ้ายโค้งๆครับเสียบเสาแรกไปเลยครับคราฟครับบานาบี้ครับขึ้นนำ ยิงอย่างคมเลยครับบานาบี้ครับ เดี๋ยวมาดูครับ ครึ่งหลังครับกฤษดาจอม comeback อยู่แล้วครับไม่แน่ครับอาจจะกลับมาได้ ได้เกมแรกไปก่อนครับถ้าได้เกมจะเป็นแชมป์ทันทีครับบานาบี้ เอาละครับเกมสองครับมาครับ กับสี่ สอง สาม หนึ่งครับ ซนฮึงมินครับ บานาบี้บานาบี้มาบานาบี้อาจารย์ชี้จุดโทษครับบานาบี้ครับ โอ้เลนมาหาจุดโทษเลยครับแล้วยิงเข้าไปครับขึ้นนำแล้วครับบานาบี้ ไม่ได้กระตุกนะดูในโทรศัพท์ อ่ะก็จบครึ่งแรกไปครับในเกมที่สองครับบานาบี้ครับออกนำเดวานไป หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วแกเรดเบลของทางบานาบี้ลูกกูยังไม่ยิงครับไม่ยิงแล้ววนกลับมาเสา ลูกนี้ ลูกนี้ โกยยอมครับบานาบี้ครับขวาไม่ยิงวนเข้าซ้ายแล้วเสียบสามเหลี่ยมครับไม่ไหวครับ แล้วมาที่กุลิตครับยัดมาที่โรดี้ไหลมาจังหวะนี้ครับแกเรดเบลซีดานเทิร์นมาแกเรดเบลดึงกลับมาบานาบี้ยังครองอยู่ บานาบี้ครับคว้าแชมป์ครับใน week ที่สามครับได้สิทธิ์ไปแข่งในวันพุธหน้าครับรอบ final ครับ